เรื่องราวดีๆของการดูแลพลายคำน้อยมีอยู่มากมายหลากหลายเรื่องราวเลยนะครับ สมาชิกหลายท่านคงมีประสบการณ์และข้อมูลมากมายเกี่ยวกับการดูแลช้าง ความแตกต่างของช้างแต่ละตัวแต่ละเชือกแตกต่างกันมากๆครับ มันก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นครับ โดยเฉพาะพฤติกรรมของพลายคำน้อย ซึ่งเป็นช้างอีกตัวหนึ่งที่เราทุกคนเนี่ยคุ้นเคย คำถามที่เจอบ่อยมากก็คือพฤติกรรมของการโยกตัวสะบัดหางและก็ส่ายเอวของพลายคำน้อยหลายคนกังวลว่าพฤติกรรมนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดี กลัวว่าพลายคำน้อยอาจจะไม่สบายหรือว่าเขาเนี่ยกำลังเครียด พี่ปลาจากกลุ่ม save คน save ช้าง จึงได้ประสานงานเพื่อหาคำตอบที่ชัดเจนที่สุด ซึ่งคำตอบที่ดีที่สุดก็คงต้องมาจากคนที่ดูแลพลายคำน้อยอย่างใกล้ชิดนั่นแหละครับ นั่นก็คือพี่โบครับ ผู้ดูแลและก็คอยสังเกตพฤติกรรมของพลายคำน้อยอย่างละเอียด เรามาฟังคำตอบจากพี่โบเพื่อไขข้อข้องใจและความห่วงใยกันครับ
ขอบคุณครับดีๆ
สวัสดีครับ วันนี้แดดร่มลมตก กลางวันไม่มีแดดกลางคืนไม่มีดาว ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศเย็นสบาย หลังจากพาคำน้อยไปออกไปกินหญ้า2 ชั่วโมง กลับมา พ่อรูปงามนามเพราะของเรา ก็ยืนโยก วันนี้จะขอพูดถึงเรื่องการโยกตัวของคำน้อยนะครับ อันนี้ผมจะพูดเฉพาะคำน้อยนะครับ ช้างเชือกอื่นเราไม่สามารถรู้ได้ คำน้อยเขามีการโยกมีอยู่2แบบ 1 โยกเกิดจากอาการเครียด 2 โยกอารมณ์ดี เวลาคำน้อยเครียด คำน้อยก็จะโยกเหมือนกัน แต่โยกแล้วหางไม่แกว่ง หูไม่ทำงาน งวงไม่ทำงาน ตั้งหน้าตั้งตาโยกอย่างเดียว แล้วโยกแรงกว่านี้ นั่นคือการโยกแบบช้างเครียด เช่น คำน้อยย้ายจากเมืองกาญมาอยู่ที่เพชรบุรี 4 วัน 5 วันแรก คำน้อยจะไม่นอนเลย แล้วก็ไม่กินอะไรทั้งสิ้น จะยืนโยกอย่างเดียว เพราะเขาไม่เคยได้ยินเสียงกวาง เสียงเก้ง เสียงนกยูง เสียงชะนี เขาก็จะยืนโยก แล้วก็ไม่ยอมหลับยอมนอน จนเข้าวันที่5 เริ่มกิน เริ่มนอนได้บ้าง และมีอยู่ครั้งหนึ่งไฟไหม้ใกล้ๆหน่วยงาน ควันไฟก็ปลิวมาหาช้างและสัตว์ป่าพวกนี้ บรรดาสัตว์ป่าทั้งหลายก็ร้องโหยหวน ซึ่งเป็น ธรรมชาติของสัตว์ป่าเมื่อมีควันไฟมา คำน้อยก็เช่นกันก็จะยืนโยกอย่างเดียวเขาก็ไม่กินอะไรเลย ยืนโยกขี้เยี่ยวแตกมีเท่าไรขี้ออกหมดนี่คือการโยก ของคำน้อย โยกแบบเครียด ส่วนการโยกแบบอารมณ์ดีนี้ คำน้อยก็จะโยก การโยก ของเขา คือโยกเพื่อขยับร่างกายให้ระบบย่อยระบบขับถ่ายทำงาน ท่านลองนึกถึงว่าช้างป่าเขากินไปเดินไปกินไปเดินไประบบเขาก็จะทำงานระบบเผาผลาญทำงาน แต่ช้างเมื่อมาอยู่อย่างนี้เขาไม่ค่อยได้เดินเขาก็จะรู้ตัวเขาก็ต้องโยก เพื่อให้ระบบย่อยระบบขับถ่ายทำงานนะครับ คำน้อยเขาก็โยกเรื่อยๆโยกไม่เยอะ แต่ลุงโบ้เปิดเพลงให้เขาฟังมาร่วม2 ปีกว่าแล้ว เขาก็เลยกลายเป็นว่าเขาเป็นช้างที่ติดเสียงเพลงถ้าไม่เปิดเพลงเขาก็จะไม่โยก โยกเหมือนกันแต่โยกแบบไม่มีความสุขเหมือนคนเดินหาอะไรไม่เจอ ดังนั้น จึงต้องเปิดเพลงให้เขาฟังทุกวันแล้วเขาก็จะโยกตามเพลงแล้วหางหัวหูงวงเขาจะแกว่งไปแกว่งมา และดูมีความสุขครับ สำหรับคำน้อย ได้ทุกเพลงได้ทุกแนวนะครับ สังเกตโยกแบบอารมณ์ดีอย่างวันนี้นะครับ เพราะคำน้อยอารมณ์ดีทุกวัน วันไหนได้เตะลุงโบ้อารมณ์ก็จะดีมาก วันไหนได้แกล้งลุงก็จะอารมณ์ดีมาก หางแกว่งหูโบกไปโบกมางวงแกว่งไปแกว่งมาเล่นงวง สารพัดที่เขาจะทำนะครับ ให้ไกลลูกตา ให้ไปให้พ้นเกลียดคนที่ห้องเบอร์ห้าอยู่ทำไมให้ช้ำอุลาลาแล้วลาเบอร์ห้าหลอกลวง
เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับรายละเอียดที่ได้ฟังกันไป ผมเชื่อว่าสมาชิกหลายๆท่านคงสบายใจมากขึ้น พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยฟังจากพี่โบเท่านั้นนะครับ เพราะพี่โบเป็นคนที่ดูแลและสังเกตพฤติกรรมต่างๆของพลายคำน้อยอย่างใกล้ชิด นอกจากนั้นพี่โบยังเก็บข้อมูลรายละเอียดต่างๆในการดูแลน้อง เพื่อรายงานให้คุณหมอเนี่ยทราบเป็นระยะอีกด้วยครับ ว่าแต่เรื่องของพลายคำน้อยอารมณ์ดีเนี่ยไม่เบาเลยนะครับถ้าแกล้งพี่โบแล้วเขาอารมณ์ดีก็คือเขาต้องได้เตะพี่โบ ผมว่ามันก็แปลกอยู่นะพลายคำน้อยครับเปลี่ยนจากเตะเป็นแตะน่าจะดีกว่านะลูกเพราะโบของพลายคำน้อยอายุมากแล้วครับ สำหรับสมาชิกท่านใดอยากเจอพลายคำน้อยมาเจอน้องได้นะครับที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรีพลายคำน้อยกับเพื่อนๆรอเจอทุกคนอยู่ครับ ขอบคุณครับ